ยังมะมะสัพพุปัตตวา มาหุตุเวตัสสะปะภาวะสิทธิยา บุญใดที่ข้าพเจ้าผู้ไหว้อยู่ซึ่งวัตถุสามคือพระรัตนตรัยอันควรบูชายิ่งโดยส่วนเดียวได้กระทำแล้วเป็นอย่างยิ่งเช่นนี้นี้ขออุปัทวะทั้งหลายจงอย่ามีแก่ข้าพเจ้าเลยด้วยอำนาจความสำเร็จอันเกิดจากบุญนั้นอิทาตถาคโตโลเกอุปันโน พระตถาคตเจ้าเกิดขึ้นแล้วในโลกนี้ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ เป็นผู้ไกลจากกิเลสตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ธัมโมจะเทสิโตนิยานิโก และพระธรรมที่ทรงแสดงเป็นธรรมเครื่องออกจากทุกข์อุปัสสมิโกปรินิพพานิโก เป็นเครื่องสงบกิเลสเป็นไปเพื่อปรินิพพานสัมโพธคามิสุขตัมปเวทิโต เป็นไปเพื่อความรู้พร้อมเป็นธรรมที่พระสุคตประกาศมายันตังธัมมังสุตวาเนวังชานามาพวกเราเมื่อได้ฟังธรรมนั้นแล้วจึงได้รู้อย่างนี้ว่าชาติปิทุกขังแม้ความเกิดก็เป็นทุกข์ชาราปิทุกขังแม้ความตายก็เป็นทุกข์มรณะปิทุกขังแม้ความตายก็เป็นทุกข์โสกปริเทวทุกขโทมนัสสุปายาสาปิทุกขัง แม้ความโศกความร่ำไรรำพันความไม่สบายกายความไม่สบายใจ ความคับแค้นใจก็เป็นทุกข์อามิเยหิสัมปโยโคทุกโข ความประสบกับสิ่งไม่เป็นที่รักที่พอใจก็เป็นทุกข์ปิเยหิวิปโยโคทุกโข ความพลัดพรากจากสิ่งเป็นที่รักที่พอใจก็เป็นทุกข์ยามปิชังนรปฏิตัมปิทุกขังมีความปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้นนั้นก็เป็นทุกข์สังกิเตนะปัญจุปาทานขันธาทุกขัง ว่าโดยย่ออุปาทานขันธ์ทั้งห้าเป็นตัวทุกข์เสยทิทังได้แก่สิ่งเหล่านี้คือ รูปุปาทานขันโธ ขันธ์นั้นเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือรูปเวทนุปาทานขันโธ ขันธ์นั้นเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือเวทนา สัญญูปาทานขันโธ ขันธ์นั้นเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือสัญญา สังขารุปาทานขันโธ ขันธ์นั้นเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือสังขารวิญญาณุปาทานขันโธ ขันธ์นั้นเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือวิญญาณ เยสังปริญญายะเพื่อให้สาวกกำหนดรอบรู้อุปาทานขันธ์เหล่านี้เอง อารมาโนโสภควา จึงพระผู้มีพระภาคเจ้า เมื่อยังทรงพระชนอยู่เอวังบาหุลังสาวเกวิเนติ ย่อมทรงแนะนำสาวกทั้งหลายเช่นนี้เป็นส่วนมากเอวังภาคาจะปนัสสะภะคะวะโตสาวเกสุอนุสาสนิพหุรังปวันตนิ อันหนึ่งคำสั่งสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นย่อมเป็นไปในสาวกทั้งหลายส่วนมากมีส่วนคือการจำแนกอย่างนี้ว่า รูปังอนิจจังรูปไม่เที่ยง
เวทนาอนิจจา
เวทนาไม่เที่ยงสัญญาอนิจจา สัญญาไม่เที่ยงสังขาราอนิจจาสังขารไม่เที่ยงวิญญาณังอนิจจังวิญญาณไม่เที่ยงรูปังอนัตตา
รูปไม่ใช่ตัวตน เวทนาอนัตตา
เวทนาไม่ใช่ตัวตน
สัญญาอนัตตา สัญญาไม่ใช่ตัวตน สังขาราอนัตตา สังขารไม่ใช่ตัวตน วิญญาณังอนัตตา วิญญาณไม่ใช่ตัวตน สัพเพสังขาราอนิจจา สังขารทั้งหลายทั้งปวงไม่เที่ยง สัพเพธัมมาอนัตตาติ
ธรรมทั้งหลายทั้งปวงไม่ใช่ตัวตน ดังนี้เตมะยังโอทินามหัง พวกเราทั้งหลายเป็นผู้ถูกครอบงำแล้ว
ชาติยาโดยความเกิดชรามรเนนะโดยความแก่และความตายโสเกหิปริเทเวหิทุเขหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิโดยความโศกความร่ำไรลำพันธ์ความไม่สบายกาย
ความไม่สบายใจ
ความคับแค้นใจทั้งหลายทุกโทดินนาเป็นผู้มีความทุกข์อย่างน้อยแล้วทุกขปริตาเป็นผู้มีความทุกข์เป็นเบื้องหน้าแล้วอาเปวนานิมัสสะเกวรัสสะทุกขขันธัสสะอันตกิริยาปัญญาเยนาติ ธรรมจะในการทำที่สุดแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้จะพึงปรากฏชัดแก่เราได้ จิระปรินิพุตัมปิตังภะคะวันตังอุทิสาระหันตังสัมมาสัมพุทธังเราทั้งหลายอุทิศเฉพาะพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้ไกลจากกิเลสตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองแม้ปรินิพพานนานแล้วพระองค์นั้นสัทธาคารสมานาคาริยังปปยิตาเป็นผู้มีศรัทธาออกบวชจากเรือนไม่เกี่ยวข้องด้วยเรือนแล้วตาสมิงบาบะกวติพระมจริยังจรามาพระเพื่อนอยู่ซึ่งพรหมจรรย์ในพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น
ภิกขุนังสิกขาตาชีว
สมาบันนาถึงพร้อมด้วยสิกขาและธรรมเป็นเครื่องเลี้ยงชีวิตของภิกษุทั้งหลายทางโนพระมจริยังอิมัสสะเกวรัสสะทุกขขันธัสสะอันตกิริยายาสังวัตตุ ขอให้พรหมจรรย์ของเราทั้งหลายนั้นจงเป็นไปเพื่อการทำที่สุดแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้
เถิด อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชา ปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรม รติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติสวากขาโต ธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโก ปะนะยิโกปัจจัตตังเวทิตัพโพวิญญูหิติ ปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ จิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอันทปุริส ทราเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ หุนายโยปาหุนายโยทักขินายโย กรณิโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสา พาหุงสหัส
สมบิเนมิตสาวุตันตังทีเมกรังอุทิตโพรสเสนามารังทานาทิธรรมวิธินาจิตวามุนินโททันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ ราทิเลกมปิโยจิตสัพปรันติงโครัมปนารวกมากมตาตยากังขันติสุทันทวิธินาจิตวามุนินโททันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินาราคิริงกชวรังอธิมาตภูตังภาวะกิจากมัสนีวสุดารุนันดังเมตังบุเสกวิธินา
จิตวา
มุนินโททันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิอุคิตกากมติหาน
สุธา
รุนันดังทาวันติโยจนะปะทังกุริมารวันตังอิทิสังกตมโนจิตวามุนินโททันเตชะสาภวตุเตชยมังค รานิกาตวานาคาดมุดารัง
อิวะคาปิยาชินจายโนตวจนัง
ชนกายมาเชสันเตนะโสมวิธินาจิตวามุนินโท
ตันเต
ชะสาภวันตุเตชยมังคลานิสัจจังวิหายมติสัจจกวา
เกตุง
วาทาพิโรปิตมนังอติอันตโพดังปัญญาปฏิปัจริโต
จิตวา
มุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินันโทปนันตบุจคังวิพุทังมหิติงปุเตนะเทระบุตเกนะธรรมาปยันโตอิตุปเตสวิธินา
จิตวา
มุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิทุกขาหติติพุทธเก
สุทาสหัสสัง
พระมังวิสุทธิจุติเมติปะกามิดานังยานาตเทนวิธินาจิตวา
มุนินโท
ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิเอตาปิพุทธชยมังคลาทคาทายโยวาจโนทินติเนสรเตมทันเตนิตวานันเอกวิวิธานิจุปัตตวานิโมกังสุขังอธิกเมยนโรสัพพัญโย
มหาการุณิโก
นาโทนิตายสัพพปานินางปุเรตวาปารมิสัพพะปันโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัตเทนะโหตุเตชยมังคลังชยันโตโพธิยามุเรสังกยานังนันทิวันตโนเทวันตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเลอปราชิตปะลังเกสีเสบดวิโปคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปัตโตวะโมตติสุนาคาตังสุมังคลังสุปปาตังสุติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุยิทัง
พระมจาริสุปทัสสินัง
กายกรรมังวาจากรรมังปะทาขินังปะทาขินังมโนกัมมังปณิทิเกปะทาขินาปะทาขินานิกาตวานรพันตเต ปาทักขิเน
ภวตุสัพพมังคลังลา
ขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทาโสติภวันตุเต
พระเทวตาสัพพพุทธา นุภาเวนัสทธาโส สีภวันตุเต ตุสัพพ สวดบท ถวายพรพระ จากนี้ไปเป็น พระคาถาหนึ่งที่ เราชาวพุทธนิยม สวดกันตั้งแต่โบราณ สมัยโน้นตั้งแต่ลังกาออกเผยแผ่มาอยุธยามา สุโขทัย เป็นพระชาวลังกาท่าน แต่งขึ้น แต่งให้ เป็นคาถา ให้เราได้รับ โชคดี ได้รับความปลอดภัยได้รับความแคล้วคลาด ได้รับชัยชนะเหมือนพระพุทธเจ้าได้รับชัยชนะทั้ง8เหตุการณ์ เหตุการณ์ครั้งที่หนึ่งก็ ชนะ ช้าง นาราคีรีเนาะที่เมา แล้ววิ่งมาทำร้ายพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าก็เอาชนะด้วย เมตตาในครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สองก็ชนะพญามารที่โคนต้นโพ วันตรัสรู้ ครั้งที่สามก็ช้าง นาราคีรีใช่ไหมที่สามนะ ที่สี่ก็เอาชนะ นาง จิญจมานิกาที่มากราบทูลว่ามีท้องกับพระพุทธเจ้า ครั้งที่ ห้าใช่ไหมก็ชนะองคุลิมานครั้งที่หกก็ นิคน
ปิดไมค์หรือยังเนี่ย
ที่มีปัญญามาก ครั้งที่ 7ที่8ก็
มีไฟไหม
เอาชนะพระพรหมนะ แล้วก็ชนะพญานาคนะ
ไม่มี ไม่มีไฟ
8 ครั้ง บางครั้งเขาก็เรียกว่าชัยมงคลคาถา ว่าคาถาที่ได้รับชัยชนะเป็นมงคลเราจะนิยมไปสวดตามงาน มงคลต่างๆงาน วันพระเขาก็นิยมสวดนะสวดเพื่อจะให้ ญาติโยมที่มาทำบุญใส่บาตรได้รับชัยชนะเหมือนพระพุทธเจ้าได้รับชัยชนะได้รับความปลอดภัยได้รับความแคล้วคลาด เราก็เรียกสองอย่างที่เรียกว่าถวายพรพระนั่นคือถวายพรให้ พระราชาเมื่อครั้ง กษัตริย์ไทยอยู่ใน ปลายรัตนะปลายอยุธยาพระนเรศวร พระนเรศวรออกรบก็ สวดบทนี้นะ เขาเรียกว่าถวายพรพระคือพระให้พรพระราชาแต่เวลาเขาพูดเขาย่อๆเป็นตำนานที่เรามา หลวงพ่อจรัญก็เอามาเผยแผ่ให้ลูกศิษย์ลูกหาหลวงพ่อจรัญวัดอัมพวันสิงห์บุรีนะบทนี้ถือว่าเป็นบทไฮไลท์ของวัดอัมพวัน นะครับ สวด บ่อยๆสวดเสมอๆก็เป็นสิริมงคลกับผู้ที่สวดเมื่อคืนเล่าให้ฟังแล้วนะ อานิสงส์ของการสวดมนต์ทำไมถึงมีอานุภาพมาก ทำไมถึงมีบุญมากก็อยู่ที่เราเข้าใจ เพราะว่า เราสวดเป็นพุทธพจน์อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราควรรู้ควรทราบ ถ้าไม่รู้เราก็ไม่อยากสวด พอรู้ความหมายเหมือนยานะ ถ้ารู้ว่ายามันดีเราก็อยากจะฉัน ปกติยามันรสไม่อร่อยมันข้าว แต่ถ้ามันมีประโยชน์มาก มีคุณมากเราก็อยากจะแม้ขมบ้างฝาดบ้าง ก็ พยายาม ทานพยายามฉัน แต่ถ้าไม่รู้ว่ามีประโยชน์อะไรไม่อยากฉันหรอก สิ่งดีๆเหมือนกันนะถ้าเรารู้ความหมาย เรารู้ว่ามันเป็นประโยชน์เป็นสิริมงคลกับชีวิตเรา เราก็อยากจะนำมาใช้นำมาบำเพ็ญนำมาภาวนา ถ้าคนไม่รู้ก็ มุ่งไปอย่างอื่นแต่ถ้าเรามุ่งด้วยมุ่งที่ความเข้าใจแล้วเราเจริญปัญญาให้เกิดขึ้นได้นะ ต่อไปเรา แผ่เมตตานะ หน้า210อะไร19ใช่ไหม สัพเพสัตตา
สัทธาโหนตุสุขาชีวิโน ขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอเวราโหนตุ
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย
อภยาปัชชาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอภยาปัชชาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอานีคาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุขีอัตตานังปริหารันตุจงมีความสุขกายสุขใจ
รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยอันตราย
ทั้งปวงเถิดอิทังโนญาตินังโหตุสุขิตาโหตุญาตโย ขอบุญนี้
ขอตั้งจิตอุทิศผล บุญกุศลนี้แผ่ไป
ให้ไพศาลถึงบิดามารดาครูอาจารย์ ทั้งวงวานญาติมิตรสนิทกัน
คนเคยรัก
เคยชังแต่ครั้งไหนขอให้ได้ส่วนกุศลผลของฉัน ทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวันขอให้ท่านได้ส่วนกุศลผลของฉันทุกท่าน
เทอญ สาธุสาธุสาธุ เราแผ่เมตตาก็เราตั้งใจ แผ่เจตนาที่ เยือกเย็น ปรารถนาให้ ทุกผู้ทุกคนสัพเพสัตตาแปลว่า ทุกผู้ทุกคนทั้งสัตว์ทั้งมนุษย์ ทั้งหลายทั้งปวง ที่เสมอกันกับเรา เสมอกันกับเราที่เห็นได้ชัดก็คือเป็นเพื่อน เสมอกันเกิดเหมือนกันแก่เหมือนกันเจ็บเหมือนกันตายเหมือนกัน ตลอดจนถึงยุงมันก็ต้องเกิดเหมือนกันแก่เหมือนกันตายเหมือนกัน อย่าให้มีเวรต่อกันและกันเหมือนเราได้หยิบยื่นสิ่งที่ความปลอดภัยให้ผู้อื่นเขา เหมือนเราได้นำสิ่งที่ดีมอบอาหารให้เขา ส่งอาหารให้เขา ใจเราต้องไปอย่างนั้นด้วยถ้าเราใจเราไม่ไปด้วยมันก็มีแต่ปากเราก็ว่าไปอย่างนั้นเนี่ย เหมือนเคยอธิบายให้ลูกเณรฟังนะ เหมือนเราจะบอกรักคุณแม่ ในวันแม่ในวันกตัญญูในวันอะไรก็แล้วแต่ ถ้าบอกว่าแม่ผมรักแม่นะมันก็ยังพอฟังได้ถ้าบอกแม่ผมรักแม่นะเสียงก็ห้าวมันก็ไม่ได้บ่งบอกถึงจิตใจพร้อมที่จะมีความรักความเมตตาเพราะงั้นเวลาแผ่เมตตาเราพยายามลดโทนเสียงให้เสียงนุ่มๆ เสียงเย็นๆเหมือน ออกมาทั้งสามทวารเมตตาเราออกมาทั้งมโนทวารคือใจนึกน้อมไป วจีทวารคำพูดที่ไพเราะฟังแล้วก็เกิดความ สบายใจ สบายหู รื่นเริงไม่กระแทกแดกดัน เมตตา กายกรรมเหมือนเราได้หยิบยื่นสิ่งที่ดีสิ่งที่มีค่าให้ผู้ที่เราปรารถนาให้เขาเป็นอย่างนั้น เราก็เจริญเมตตาโดยทั้งกาย ทวารว่าเมตตากายกรรม เมตตาวจีกรรมเมตตามโนกรรม ก็ได้มากกว่าที่ ไม่ได้ ประกอบสิ่งเหล่านี้นะเพราะงั้นก็เป็นความรู้เป็นความเข้าใจของเราชาวพุทธ ต่อไปนะเราจะได้สมาทานศีล แล้ว ถวายธรรม